สวัสดีค่ะ เมธิชาค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่เต็นท์รถขุมทรัพย์นะคะ รถบ้านคุณภาพดีนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เมย์จะพาทัวร์ on tour เลยนะคะ เห็นด้านหลังมีรถเยอะๆแบบนี้บอกเลยว่ามีรถสวยๆมากมายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ารถจะมีอะไรกันบ้างค่ะ ไปกันเลย อยากจะอธิบายคร่าวๆก่อนละกันเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมย์เนี่ยเป็นลูกค้าของที่นี่ด้วยนะคะ เมย์ได้ซื้อรถมือสองไปนะคะ พอเราได้มาถึงที่นี่แล้วบอกเลยว่า เรื่องรถนี่เป็นศูนย์เลยจ้า คือไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับรถเลยนะคะ ที่นี่ก็เลยให้ความมั่นใจให้ความรู้ต่างๆนะคะ ในการที่เราจะมาเลือกรถเนาะ เมื่อซื้อรถไปแล้วเนี่ยเมย์บอกเลยว่ารถของเมย์เนี่ยต้องสมบุกสมบันแน่ๆค่ะ เพราะว่าเมย์เนี่ยเป็นนักร้องเนาะต้องออกต่างจังหวัดไปเล่นคอนเสิร์ตล่าสุดนี่รู้สึกว่าจะขับไปที่ศรีสะเกษแล้วต่อระยองแล้วกลับมากรุงเทพคือแบบว่าใช้ระยะทางค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วรถเนี่ยไม่มีปัญหาไม่ดื้อไม่งอแงไม่มีอะไรเลย ไม่มีเสียงอะไรให้แบบกวนใจเลยนะคะ ซึ่งมีความมั่นใจค่อนข้างสูงเนาะก็เลยมีความเชื่อมั่นกับที่นี่มากๆและแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงแจกรางวัลกันแล้วนะคะ เป็นของกำนันนะคะ สิทธิพิเศษสำหรับคนที่ตอบคำถามได้นั่นเองนะคะ วันนี้เมย์ก็มีคำถามมาให้ทุกๆคนได้คอมเมนต์กันนะคะ ข้างใต้โพสต์นี้เลยนะสำหรับคนที่เห็นคลิปนะคะคำถามมีอยู่ว่าสโลแกนนะคะของเต็นท์ขุมทรัพย์นะคะ คืออะไรนะคะ ถ้าใครตอบได้นะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์ทิ้งท้ายมาหน่อยละกันเนาะว่าเพราะอะไรทำไมถึงที่คิดว่าจะต้องเป็นที่นี่นะคะ ตอบโดนใจตอบดีนะคะ ก็รับของกำนันสิทธิพิเศษไปเลยละกันนะคะ